วันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของจีน ซึ่งในปีนี้นะคะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกบ้านจะประกอบพิธีไหว้เจ้า และจะเริ่มก่อนวันตรุษจีนหรือชิวอิดซึ่งชาวจีนเชื่อว่าเป็นวันที่เทพเจ้าแห่งโชคลาภจะออกเดินทางมาท่องโลก เพื่อให้ลาภกับมนุษย์ที่ทำกรรมดี โดยในช่วงกลางคืนของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาไปจนถึงเวลา หนึ่ง นาฬิกาของวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนจะไหว้เจ้าด้วยของคาว สาม อย่าง ประกอบไปด้วยไก่ต้ม เป็ดพะโล้ หมูสามชั้นต้มสุก และไข่ต้มย้อมสีแดง ส่วนผลไม้ ห้า อย่างประกอบด้วยส้มทอง ซึ่งก็มีความหมายว่าความดี แอปเปิลหมายความว่าการอยู่เย็นเป็นสุข กล้วยหอมหมายความว่าโชคลาภมหาศาล สาลี่หมายถึงเงินทองไหลมาเทมา องุ่นหมายความว่าความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ นอกจากนี้นะคะ คนไทยเชื้อสายจีนยังนิยมไหว้ขนมมงคล ที่มีความหมายอีกอย่างก็คือขนมเข่ง ส่วนตอนสายของวันที่ สอง กุมภาพันธ์จะเป็นการไหว้บรรพบุรุษ การไหว้ในวันนี้จะเป็นการไหว้เพื่อขอพรจากบรรพบุรุษให้คุ้มครอง และทำมาค้าขึ้นอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีถัดจากวันไหว้คือวันตรุษจีน วันที่ทุกคนจะได้รับอั่งเปา และร้านค้าทุกร้านก็จะเริ่มหยุดทำการค้า ซึ่งจะเปิดทำการค้าอีกครั้งก็เป็นวันจันทร์ ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ นอกจากการประกอบพิธีไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง หอเจ้าบ้านและอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ ชาวกาฬสินธุ์ก็ยังประกอบพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่า ที่สมาคมพ่อค้าหรือโรงงิ้วจังหวัดกาฬสินธุ์อีกด้วยค่ะ